สวัสดีครับผมผู้ช่วยทอกเพจได้กำไรกบขนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันกับพอร์ตที่มีลักษณะแบบนี้นะครับก็คือผลตอบแทนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเมื่อ สิบเจ็ด กันยาปี หกเจ็ด เมื่อปีที่แล้วนะครับผลตอบแทน หกสิบหกจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องชื่นชมนะครับว่ารับราชการเพียงแค่หนึ่งปีสามารถออมได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเคสนี้เขามีเงินอยู่ สี่หมื่นห้าพัน นะ ทีนี้พอผ่านมาหนึ่งปีนะครับผมก็ โพสต์ไปนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับก็ขอบคุณ ท่านนี้นะครับอเล็กใช่ไหมก็บอกว่าเหมือนเป็นของน้องที่ทำงานนะ น้องเขาเพิ่งจะทำงานครบสองปีนะครับ ปัจจุบันสองปีเนี่ยเขาสามารถออมได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกว่าเฮ้ยเก่งนะคนที่รับราชการ ไม่กี่ปีแล้วก็สามารถออมเพิ่มได้เยอะๆผมจำได้ว่าตอนที่ผมจบมาเนี่ย คือเรื่องออมเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับเพราะว่าอะไรก็ต้องซื้อนะครับดีว่าบ้านไม่ต้องซื้อเพราะว่าอยู่บ้านหลวงแต่ว่าอย่างอื่นน่ะข้าวของเครื่องใช้นะครับ พัดลมกาน้ำร้อนทีวีทุกอย่างซื้อหมดนะครับค่อยๆสะสมค่อยๆผ่อนซื้อไปนะครับอ่ะ พอมาปัจจุบันนะครับ สิบเจ็ด กันยาปี หกแปด ผ่านมาหนึ่งปีพอดีนะครับ อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีเหลือ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นะครับเงินกบข แสนสองทีเนี้ยก็จะอาจจะมีบางคนบอกว่าเฮ้ยจาก หกสิบหกใช่ไหม จากหกสิบหกลดมาเหลือสิบเจ็ดคือถ้าคนไม่เข้าใจอ่ะคุณก็จะคิดว่าเฮ้ย ผลตอบแทน แย่ลงแต่จริงๆผมจะบอกว่าคืออย่างเงี้ยมันโอเคเลยไอ้ที่ให้ควรจะดูคือสามารถออมจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือเจ๋งแล้วนะครับส่วนผลตอบแทนน่ะเข้าใจไหมครับว่าในช่วงปีปีแรกอ่ะถ้าเกิดเขามีการเปลี่ยนแผนไปใช้แผนที่มันเสี่ยงสูงๆแล้วมันตอนอยู่ต่ำพอมันขึ้นมามันกำไรเยอะนะครับพอกำไรเยอะเนี่ยด้วยความที่ว่าอ่ะสมมุติว่ากำไรเยอะนะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปีแรกสมมุติว่าต้นทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับเขามีกำไร หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีกำไรอยู่หกสิบหกบาทนะครับรวมกันแล้วพอร์ตเนี่ยเป็นเงินหนึ่งร้อยหกสิบหก ทีนี้พอผ่านมาปีถัดมานะครับด้วยความที่ว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีกำไรแบบนี้หรือว่าอาจจะไปเลือกแผนที่โตช้ากว่าสมมุติก็ยังโตต่ออยู่นะครับปรากฏว่า เงินน่ะมันโตมากขึ้น นะครับเงินนำส่งอาจจะขึ้นมาเป็น สามร้อยบาทเพราะเขาออมเพิ่มนะครับเมื่อต้นทุนสามร้อยบาทกำไรหกสิบหกอ่ะ สมมุติว่าได้กำไรอีกสี่สิบบาทนะครับก็จะเป็น หนึ่ง ร้อย หก บาทนะครับ ต้นทุน สามร้อย ออกมาเป็นก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือกำไร สี่สิบ บาทเลยนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ก็คือเคยบอกมานานแล้วแหละว่าการที่คนที่ออมเพิ่มเยอะๆ แล้วเปอร์เซ็นต์มันลดลงอ่ะไม่แปลกเลย เพราะว่าคุณใส่เงินเข้าไปเยอะ ต้นทุนมันเข้าไปเยอะนะครับ แต่พอร์ตเนี่ยมันจะโตเร็ว โตเร็วนะ เนี่ยสองปีมีเงินแสนละ ของผมเนี่ยรับราชการเจ็ดปีนะครับ ถึงจะเห็นเงิน หนึ่งแสนบาทแรกนะครับ ยังไงก็ต้องชื่นชม น้องคนนี้นะครับ ว่าเฮ้ย เก่งมากเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงแผนลงทุนนะ หมายถึงการออมนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็มาดูข้างในนิดนึง นะครับ เคสนี้เนี่ยเงินของเขาเนี่ยแสนสองเนี่ยเป็นเงินต้น แปดหมื่น นะครับ แล้วก็เป็นเงินต้นของรัฐอีก สองหมื่น ส่วนผลตอบแทนนะครับ หมื่นห้าพัน กับ ห้าพัน อ่ะ พูดง่ายๆคือเงินต้นของตัวเองก็ของรัฐเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน นะครับ แล้วก็เป็นผลตอบแทนเนี่ยประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ อ่ะ สองปีนะ สองปี ผลตอบแทน สองหมื่น บาท สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า คนที่บรรจุใหม่ กำไร สองหมื่น น่ะ ถ้าคุณไปเสียเวลา หาผลตอบแทนแผนไหนดีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาด้วยความที่ต้นทุนมันมันไม่เยอะนะครับ ดังนั้นเงิน สองหมื่น ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันน้อยมากเมื่อเทียบกับ พี่ๆที่เขามีเงิน สมมติว่าพอร์ตหนึ่งล้านนะครับ พอร์ตหนึ่งล้านเนี่ย เขาทำกำไร สองเปอร์เซ็นต์ น่ะ เท่ากับ สองหมื่น บาท แต่เคสนี้นะครับ แสนกว่าบาทเนี่ยจะต้องทำกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้ ดังนั้น ผมก็มักจะสรุป เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ในฐานะ อ่ะ รุ่นพี่ก็ได้นะครับ คืออยากให้น้องๆที่บรรจุมาใหม่ๆ หรือว่าเงินต้นยังไม่เยอะนะครับ อยากให้ ใช้แผนกบข.ที่แบบ เสี่ยงไปเลยนะครับ แล้วก็เน้นออมเพิ่มเอา แล้วก็ปล่อยมันทิ้งไป เอาเวลาไปทำงานก่อนนะครับ ไปเรียนรู้ระบบงาน ไปเรียนรู้ ความสัมพันธ์ พี่ในองค์กรน้องในองค์กรนะครับ แล้วเงินกบข.เนี่ยก็เน้นการออมไปปล่อยมันโตไปนะครับ พอถึงจุดจุดหนึ่ง นะครับ พอมันมากขึ้นเยอะขึ้น โดยเฉพาะ สิบ ปีสุดท้าย อันนี้แหละที่เราจะต้องมาเลือกแผนการลงทุนที่ต้องเน้นความละเอียดนิดนึงว่าเฮ้ย แผนไหนดีแผนไหนใช่นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของการเลือกแผนการลงทุนก็เอาไว้เดี๋ยวโอกาสมา จะมาพูดในโอกาสต่อๆไป นะครับ เอาละ คลิปนี้นะครับก็สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ หนึ่งคนที่ออมเยอะๆนะครับ ผลตอบแทนเนี่ย มันจะตัวเลขจะไม่ได้สวยเหมือนคนที่เขาไม่ออม เพราะว่าต้นทุนเราใส่เข้าไปเยอะ ดังนั้นกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นมันก็จะ ไม่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือพอร์ตเนี่ยคือภาพรวมเนี่ยมันจะโตเร็วนะครับ อย่างที่สอง สำหรับคนที่เพิ่งบรรจุหรือว่าเงินกบขเนี่ยไม่เยอะนะครับ แนะนำว่า ลบแอป <laughs> แล้วก็เน้นออมเพิ่มลบแอป แล้วก็เอาเวลาไปทำงานนะครับ อย่าเพิ่งมาใช้เวลาตรงนี้เลย เรายังมีเรื่องที่มันสำคัญที่จะต้องทำนะครับผม เอาละถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ ขอบคุณครับ